คลิหกต้นหมอ,อ,อคิดว่าตัวเองเป็นอะไรเยอะอาบ่าเยอะอีกแล้วน้องเต้นคงเดายากอ่ะเพราะว่าอันนี้มันเป็นการมองจากครูเขามองเข้ามาครับภาพร,รวมของหมอต้นคือขาดอารมณ์ขันน่นะ <c oughs> ขาดอารมณ์ขันแล้วมันจะต้องทำอะไรเนย,อยเอาเพลงมาเจอแล้ว

เจาคือมิตรทีมใจไหมใช่ครับสนุกละใช่ไหมที่มีคนเขาอ้างว่าจะพร้อมารเซนต์เขาพูด้ว้นะจริงครับจะไม่ีอะไรแก้ตัวอีกโอเคหยุดเพลงนี้อะไรอ่ะเป็นเพลงของคุณเพลินพรมแดนซึ่งเป็นเจ้าจำรับของเพลงพูดร้องไปด้วยพูดไปด้วยมีมุกตลอดอแล้วชื่อชื่อเพลงเพลงนี้ เป่าบ ais, ุญจิ Depois, <Par> ้นเผาสารโอ้ได้ขำแน่นอนนะ